มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนบิ๊กตำรวจเรียกตัวลุงพล หลังโดนสงสัย ตำรวจเชิญให้ทนายความหมอปลาลุงพลป้าแตนเดินทางเข้าไปภายในห้องสอบสวน ซึ่งทีมข่าวสังเกตว่านายธนกฤษหลาโพสามีผู้ใหญ่บ้านขัวสูง ในฐานะพยานของพ่อน้องชมพู่เดินทางมาที่สภ.มุกดาหารด้วย แต่ไม่ได้ถูกเชิญเข้าไปด้านในนะคะ ในขณะที่หมอปลาบอกว่ามีกระบวนการปรักปรำลุงพล นายธนกฤษเปิดเผยว่าตนไม่รู้วัตถุประสงค์ของกลุ่มคนดังกล่าวว่าทำไปเพื่ออะไร เป็นการเล่นละครเกินไปหรือไม่ ตนรู้ตัวละครทั้งหมดแล้วในละครเรื่องนี้ แต่ยังไม่รู้จักผู้กำกับละคร ดังนั้นเป็นใครก็ให้รีบออกมาแสดงตัวโดยเร็ว ผู้กำกับไม่รู้ รู้แต่นักแสดง ใครเขียนบท ออกมาเปิดเผยตัวเองหน่อย กรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจยังคงสงสัยเกี่ยวกับกระสอบข้าวหรือว่ากระสอบปุ๋ย ที่ก่อนหน้านี้ได้มีการเก็บจากบ้านลุงพลไปตรวจ ดี เอ็น เอ นั้น โดยกระสอบก่อนหน้านี้ตำรวจได้เข้ามาที่บ้านลุงพลและได้ยึดไปตรวจสอบนะคะ เป็นกระสอบถุงปุ๋ยยี่ห้อหนึ่ง จำนวนสองใบขนาดความกว้าง ห้าสิบแปด เซนติเมตร และความยาว ห้าสิบสอง เซนติเมตร จึงได้ทดสอบ สาม รูปแบบกรณีหากเด็กถูกซ่อนเอาไว้อยู่ในกระสอบปุ๋ยนะคะ ซึ่งเป็นกระสอบปุ๋ยสำหรับบรรจุได้ ยี่สิบห้า กิโลกรัม กว้าง ห้าสิบแปด เซนติเมตร สูง เก้าสิบสอง เซนติเมตร แบบที่หนึ่ง วัดขนาดเทียบความสูงของน้องชมพู่ แปดสิบห้า เซนติเมตรนะคะ โดยทีมข่าวได้วัดความสูงของกระสอบ เก้าสิบสอง เซนติเมตรค่ะ แบบที่สอง ทีมข่าวทดสอบเข้าไปอยู่ในกระสอบ ทีมข่าวได้ย่อตัวลง แล้วให้ป้าถอนในฐานะพยานลุงพล นำกระสอบปุ๋ยคลุมทีมข่าว และอยู่ภายในระยะหนึ่งนะคะ แต่ไม่สามารถมัดปากกระสอบได้ เพราะเนื่องจาก ทีมข่าวนั้นตัวขนาดใหญ่กว่าเด็กค่ะ แต่จากการเข้าไปอยู่ภายในกระสอบของทีมข่าวสัมผัสได้ว่าอากาศหายใจค่อนข้างที่จะน้อย ไม่มีรูสำหรับช่องหายใจ เพราะมีการเย็บตะเข็บกระสอบอย่างมิดชิด และตัวกระสอบก็ไม่สามารถมีรูสำหรับหมุนเวียนอากาศเข้าไปภายในบริเวณได้ เพียงแค่ทีมข่าวเข้าไปอยู่ด้านในไม่ถึงหนึ่งนาทียอมรับว่าค่อนข้างหายใจลำบากพอสมควรค่ะ จากนั้นทีมข่าวได้ใช้ไฟฉายส่องดูบริเวณตัวกระสอบ เพื่อสำรวจว่ามีรูหรือว่าช่องระบายอากาศหรือไม่พบว่าเป็นกระสอบไม่มีช่องระบายนะคะ มีแต่แนวตะเข็บเย็บ ก็ไม่มีรูสำหรับอากาศที่เวียนเข้าไปภายในบริเวณกระสอบเช่นเดียวกันค่ะ ภายหลังใช้เวลานานหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที ได้ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนายจิรพันธ์เพชรขาวหรือว่าหมอปลาออกมาเปิดเผยกับทีมข่าวนะคะว่า คลิปที่ได้รับวันนี้จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการทำคดีน้องชมพู่ แต่วันนี้ชุดเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ภายในห้องสอบสวน ไม่สามารถตอบข้อสงสัยหรือว่าตอบข้อซักถามได้มากเท่าที่ควร เพราะต้องให้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารเป็นคนตอบด้วยตนเอง แต่คดีมีความคืบหน้าไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตำรวจบอกว่าให้รออีกไม่นานนะคะ เพราะตอนนี้เพียงแค่รอความชัดเจนกับพยานหลักฐานอีกบางส่วน อีกทางส่วนตัวยังได้ย้ำกับตำรวจว่าคลิปที่นำมามอบให้ก็คือประโยชน์ทางคดีอย่างมากและคลิปดังกล่าว ก็ไม่ได้เป็นการตัดต่อเป็นคลิปเต็มจากการสนทนาเพียงหนึ่งครั้งในความยาวต่อเนื่อง ห้าสิบเก้า นาที และคลิปย่อยๆอีกจำนวนหนึ่งค่ะ ส่วนความชัดเจนที่ตนทวงถามตอบเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจนะคะ ในการเข้าไปตรวจค้นบ้านลุงพลและนำพยานหลักฐาน กลับออกไปด้วยนั้นหมอปลาบอกว่าในวันที่ตำรวจเข้าไปปฏิบัติงาน ได้ใช้การขออนุญาตขอความร่วมมือ แต่ว่ารายละเอียดอื่นยังไม่สามารถเปิดเผยได้ และทางด้านตำรวจที่อยู่ภายในห้องสอบสวนนี้ ยังชี้แจงว่าไม่มีตำรวจไปบอกกับนักข่าว กรณีใครเฝ้าติดตามพฤติกรรมของลุงพล หรือแม้แต่บอกว่าลุงพลเป็นคนร้าย เพราะตำรวจไม่มีอำนาจหน้าที่ค่ะ สำหรับเรื่องคลิปเสียงนะคะ หมอปลายืนยันว่าบุคคลปลายสายมีตัวตนอยู่จริง ซึ่งผู้หญิงสองคน คนหนึ่งอยู่ออสเตรเลีย อีกคนหนึ่งอยู่เยอรมันนะคะ โดยระหว่างการพูดคุยกับตำรวจในห้องสอบสวนนั้นได้มีการต่อสายพูดคุย พร้อมทางได้นำหมายเลข สิบสาม หลัก มาตรวจสอบ ยืนยันว่ามีตัวตนอยู่จริงในประเทศไทย ฉะนั้นตำรวจจึงเชื่อมั่นว่าบุคคลเหล่านั้นมีอยู่จริง ไม่ได้สร้างขึ้นเองค่ะ หมอปลายังฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าคดีน้องชมพู่เป็นคดีคนตายไม่ใช่คดีขโมยสิ่งของในร้านสะดวกซื้อ ดังนั้นโทษสูงสุดก็คือประหารชีวิต หรือจำคุกตลอดชีวิต ส่วนตัวจึงอยากให้ตำรวจทำงานอย่างเต็มที่จับคนร้ายให้ได้ และส่วนตัวแล้วรู้สึกเสียใจที่คนในคลิป หรือคนอื่นๆเกิดความไม่พอใจออกมาฟ้องดำเนินคดีในฐานะคนปล่อยคลิป ทำให้รู้สึกเสียใจที่ออกมาทำให้คดีคืบหน้า พวกคุณไม่อยากรู้หรือไงว่าใครฆ่าน้องชมพู่ ส่วนนายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพลได้ให้สัมภาษณ์ภายหลังเข้าพบตำรวจนะคะ เปิดเผยว่าคลิปที่หมอปลานำมามอบให้กับตำรวจนั้นวันนี้ เป็นคลิปที่บอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านกกอก ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงและมีความเป็นไปได้สูง แต่ยกเว้นเรื่องที่เกิดขึ้นกับพ่อตาที่ตนไม่เคยทราบ เพราะย้ายเข้ามาอยู่ภายหลัง แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับน้องชมพู่ในช่วงที่ผ่านมาทั้งหมด แต่ภายหลังนำคลิปเสียงให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดเผยเบื้องต้นว่าอาจมีบางช่วงที่เกิดจากการมโน หรือการพูดคุยนอกรอบ ซึ่งไม่รู้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ ซึ่งตนพยายามชี้แจงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น ส่วนเรื่องทนายความแล้วก็หมอปลาให้เรียกร้องให้ตำรวจเรียกสอบ ข้อร้อง เช่น การเรียกร้องสอบบุคคลที่ขึ้นเขาภูเหล็กไฟค้นหาน้องชมพู่เพียงลำพัง วันที่ สิบสอง พฤษภาคม หกสาม ลุงพลบอกว่าเรื่องนี้ตนไม่รู้ ว่าที่ผ่านมามีการเรียกสอบไปแล้วหรือยัง แต่ก็อยากให้คนในคลิปเสียงออกมาพูดความจริง ว่าเกี่ยวข้องอย่างไรกับคดีน้องชมพู่และไปนำข้อมูลมาจากไหน ทั้งนี้ภายหลังมีเพจข้อความใน Facebook โพสต์ ข้อความทำนองว่าตำรวจสงสัยกระสอบท้ายกระบะลุงพลนั้น ส่วนตัวไม่รู้ว่าไปเอาข้อมูลมาจากไหนและไม่รู้ว่าใครสงสัยหรือไม่ แต่ในวันที่ไปส่งพระมีกระสอบข้าวที่ยกลง ไปให้พระครูบารัตหนึ่งกระสอบ ส่วนอีกหนึ่งกระสอบพระมอบให้ตน แต่วันนั้นฝนตกจึงย้ายมาไว้ในแคปรถ ซึ่งมีนางถอน นายม็อก แล้วก็พระและป้าแตนเป็นพยานให้ได้ แต่วันนี้หลังจากตนเองเจอกับตำรวจแล้วถือเป็นครั้งแรกหลังมีคดี ตำรวจยืนยันชัดเจนว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีตำรวจคนไหนสงสัยในตัวลุงพล ส่วนเรื่องกระบวนการปรักปรำลุงพล รวมถึงให้สื่อช่วยจับตาเป็นพิเศษนั้นตนมองว่าไม่รู้ว่าเกิดจากใคร และใครอยู่เบื้องหลัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ